มีอะไรกินมั้งเจ้า
SunitJo Travel Channel ครับโอ้มาดูการแล่ปลานะครับวันนี้ครับ นี่ฮะ ได้เยอะมากเลยครับวันนี้นะครับ วันนี้เขาออกเรือได้เยอะครับ ได้เยอะไหม
เอาเจ้า
เขาออกเรือกันได้เยอะใช่ไหม
ได้เยอะเหมือนกัน
อ๋อได้เยอะนะ นี่ครับอันนี้เรียกปลาอะไรครับเนี่ย
นี่ค่างทอง
ปลาค่างทองนะฮะ นี่เขาแล่เอาแต่เนื้อส่วนข้างๆมันนะฮะสองข้างนะฮะ ส่วนหัวกับส่วนท้องก็ไม่ได้เอานะครับ
น้ำแร่นะเดี๋ยวไปทำ
นี่ฮะ นี่คือผลงานที่เขาแล่นะครับ
กูน่ะ
เนื้อสวยนะ
ปลามันสด
ทำได้
ไม่นั่งทำ
พออะไรที่ไม่อยากกินไม่
อะไรที่ไม่ยากกินก็ไม่ทำ
ซื้อมาจ้างพันร้อยโลละร้อยไปซับเลยนี่ปลาซับ
ของยาก
อ๋อนี่บางเบิดนะปลาบางเบิดปลาสดนะฮะเขาบอกว่าถ้าซื้อจากบางพานน้อยปลาปลามันจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ครับ นี่ปลาเพิ่งขึ้นวันนี้นะฮะช่วงเช้านะ
เดี๋ยวเอามาสิบบาทไปซื้อตัว ตัว
กองตรงนี้ชัดดีว่ะ
เดี๋ยวต่อไปปลา
เมื่อคืนก็ปลาแร่เจ้า
นี่นี่มีเหรียญ
แล้วส่วนหัวกับส่วนนี้เอาไปทำอะไรครับ
โยนทิ้ง
โยนทิ้งก็ต้องไม่มาก
อ๋อต้มนะต้ม โยนทิ้งเลยนะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อนะครับ แล้วส่วนข้างเนื้อก้างมันมีก้างนะมีไหม
น้องเป็นไรนะ
มีมีบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ไม่ที่เหลือที่ตัวไม่มีที่แปลแต่ไม่มี
ที่แร่อ๋อส่วนที่เป็นแร่แบบนี้ไม่มีก้างนะ
น้ำแข็งมี
อันนี้ถ้าเกิดเขาขายเขาแร่เสร็จแล้วขายโลเท่าไหร่ครับ
โลละร้อย
โลละร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบแบบนี้
โลยี่สิบ
โลละยี่สิบบาทนะฮะ โอ้ยโลละยี่สิบบาทแล้ว กี่โลถึงจะได้เนื้อโลหนึ่งครับ
ต้องใส่สามโลกว่าเมื่อป่านนี้เพราะว่ากระตัวมัน
สามโลกว่าจะได้เนื้อโลหนึ่งนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นต้องดูตัวด้วยว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โอ้ ก็ได้กำไรนิดนิดนิดเดียวเนาะ
กำไรน้อย
กำไรไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบกับสัดส่วนที่ได้นะฮะก็คือ จะได้เนื้อน้อยนะครับเพราะว่าส่วนหัวมันก็หนักนะแล้วก็ท้องนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขาท้ายวิดีโอด้วย
แล้วปลาปลาอะไรนะปลาเรียกออกกันแล้วเขาแล่ตอนไหนอะ
ออกไปเลยนี่มันค่ายเป็นตัวจะทำปลาหวานรู้ที่ทำปลาหวาน
อ๋อทำปลาหวานนะอ๋อ
ทำปลาหวาน
มีปลาหวานด้วยนะ
อะไรบักหมู
มีดนี่ต้องคมนะครับ
หัวเข็มขัด
แล่ทีเดียวได้เลยนะ
นั่นแหละต่อไปต้องใช้เข็มขัดแบบนี้จะมีลูกเสือนี่แหละ นี่ ลูกหมา ลูกเสือเหรอ
ไปเลยนอนนะ
เดี๋ยวยางเขาเล่น เดี๋ยวไปวางอีกสักที
เออเดี๋ยวดูนะ
แต่กลับเข้ามาทำไอ้นั่นเสร็จพอดี
อันนี้ อันนี้ปลานะครับปลา
นี่ปลาคังที่กุลที่กุลตัวเล็ก
ซีกุล
เออเดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้ทำอะไร
เดี๋ยวนี้ผมลงมาแล้วผมปั้นไฟแล้วมาข้าวแล้ว
ถ้าจุดเกลือตะนั่น
อ๋ออันนี้ไว้ตากนะฮะ
ไว้หลงเที่ยที่
เออแต่ว่าไปขายนะ
โอ้ลม อืม อืม
ลองทีเดียวเอาไม่ไหวเลย
โอ้โอ้จริงเลย
ได้นี่แหละ
เออ อืม
อ้วนปืดมีมกันใช่มาก่อนนะเพื่อ
มามีไม่เอาไปแล้ว
จะปันมันจะล้อมกันน้อยล้อมนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับคนแล่ปลานะฮะ
คนแจ้งนะ คนที่ว่าเอาเช็คผู้ขายอ่ะ
ไอ้รู้ผมไม่รู้ว่าใครหลักไปซะแล้ว
อะไร เออ
เสียงเสียงสุดท้ายของเขาไอ้ที่